สวัสดีครับทุกท่านยินดีที่สนใจเรื่องเดียวเดียวกันนะครับ แล้วก็เผื่อจะเป็นประโยชน์ มีหลายท่านที่อาจจะเริ่มเลี้ยงได้หลายวิธี คนอาจจะ หาไข่ จาก จากหลังบ้านหรือในสวนของตัวเองวิธีการคือรอมันมามาวางไข่ใช่ไหมครับ แต่ บางท่านอาจจะเออซื้อไข่แต่บางท่านอาจจะซื้อตัว ทีนี้ตัวของของแมลงวันลายเนี่ย เวลาเราเอาไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นตัว แบบนี้ครับ มัน สีเหลืองสีดำก็ได้เข้าสีดำบ้างอะไรบ้างเนี่ย มันมีเล็กใหญ่ค่าเขาปะปนกันไป อย่างเงี้ยกิโลหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนี้ค่าส่งมันก็จะมา เจ็ดแปดสิบเข้าไปแล้วนะครับหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแล้วแต่ใกล้ไกล เสร็จแล้วก็มีค่าวัสดุเป็นกล่องอีกสิบห้าบาทสิบบาท แล้วก็มีเน็ตมีตะข่ายมีฟองน้ำสรุปแล้วค่าส่งก็ประมาณเก้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยนะครับเพราะฉะนั้นร้อยห้าสิบมันก็จะเหลือเป็นค่าตัว ตัวอ่อนนี่ประมาณกิโลละห้าสิบบาท เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ากิโลนึงมันมีมันมีปริมาณเท่าไหร่ลองลองดูสิครับ ว่ามีปริมาณของตัวมันเยอะไหมเอาตาชั่งวางตรงนี้เลยครับอ่าตรงนี้แหละครับ อ่าเราดูกันนะว่าหนึ่งกิโลเนี่ยมันมีประมาณสักเท่าไหร่ดี อันเนี้ยตัวเนี้ยคือปกติเราก็เก็บจากตรงเนี้ยไปที่ห้องบินนะไปที่ห้องฤาษีก็รอให้มันบิน พอมันบินปุ๊บมันก็จับผู้วางไข่ เนี่ยครับ ยังไงครับเดี๋ยวดูฝั่งนี้ดีครับอันนี้นี่โลครึ่งครับแล้วนี่มันกี่กิโลหักหรือยัง หักหักเดี๋ยวหักก่อน เอาเทใหม่เอาใหม่ใหม่ เอออันนี้ใส่ลงไปใส่ลงไปวางนี้ อันนี้มันหนึ่งขีด หนึ่งขีดครึ่ง อ่ะเดี๋ยวเราชั่งให้เป็นโลสองขีดอ่ะโลสองขีด นะโลสองขีดนะ อ่า อ่ะอีกนิดนึงนี่โลหนึ่งขีดละ อ่ะประมาณนี้อ่ะดูครับ ดูครับมันประมาณนี้แหละครับกิโลหนึ่งอ่ะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับตัวหนอนที่ได้ไป แล้วเราส่งตัวเป็นอย่างนี้นะครับเราไม่ได้ส่งตัวตัว ตัวตายเราส่งไปเป็นๆเลยแล้วก็ เอ่อตัวที่เป็นอย่างเงี้ย เวลาเราส่งไปเนี่ยเราก็จะใส่ไปกับขุยพร้าวที่หมักเสร็จแล้วก็จะมีเน็ต มีฟองน้ำแล้วก็ใส่ไปในกล่อง พอเราส่งไปปุ๊บเนี่ยไปถึงนู่นก็ ก็ ก็ไปดูวิธีการเลี้ยงใน YouTube หน่อยละกันก็ตัวเนี้ย อันนี้ครับเราจะใส่ไปในนี้แหละเราจะใส่ไปในนี้ ใส่ไปในนี้เสร็จแล้วก็ไปเอาฟองน้ำมาอีกหน่อยฟองน้ำมาอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวดูวิธีการแพ็คนะครับ คือเวลาเราใส่ไปปุ๊บเนี่ย กะว่าเขามีชีวิตรอดพอไปถึงนู่นเนี่ยไอระยะนี้มันไม่กินอาหารแล้ว มันมันอยู่ในกล่องได้เป็นสิบสิบวัน แล้วก็มันก็ไปอยู่ต่อที่บ้านนะมันจะนิ่งเลยนะมันจะไม่ไม่ดิ้นไม่อะไรละมันก็ไปอยู่ต่อที่บ้าน ที่บ้านของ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 คนที่ซื้อไปนี่แหละพอไปอยู่ที่บ้านก็อีกสิบยี่สิบวันมันก็จะ กลายเป็นดักแด้ตัวนิ่งแล้วก็บินวางไข่อันนี้เนี่ยเราแพ็คอย่างนี้นะครับแพ็คอย่างนี้อันนี้นี่ นี่ ทำให้ทำให้ดูเฉยๆนะครับ อย่างนี้ครับมีเน็ตแล้วก็มีฟองน้ำแล้วก็ปิดอย่างนี้ ปิดแบบนี้ นี่เราจะแพ็คแบบนี้ก็คือ อยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นปริมาณที่ที่ ที่ที่เห็นเนี่ย เนี่ยหนึ่งกิโล ถ้าไม่ ถ้าไม่เลี้ยงไม่เอาไปบินหรือไม่เอาไปทำอะไรก็ก็ให้ไก่เลยครับเนี่ย ค่าส่งมันก็ประมาณเกือบร้อยแล้วค่าส่งค่าขนค่าอะไรแต่ว่า ตัวหนอนเนี่ยเนี่ยห้าสิบบาท มูลค่านะประมาณห้าสิบบาทเนี่ย ซึ่งเราก็ แบ่งปันให้นะครับ เพราะฉะนั้น บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะหนอนหนึ่งกิโลมีประมาณ มากน้อยแค่ไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราก็ เนี่ยในร่องนี้มันออกมาเนี่ยมันเดินออกจากอาหารแล้วนะครับเราส่งไวนี้ให้นะครับ ส่งระยะนี้ให้ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่องไฟให้นะครับส่องไฟให้ให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ระยะนี้ไปอยู่กับคนอีกยี่สิบวัน แล้วเขาก็จะบินเลยนะครับต้องกางมุ้งก็เอาไปใส่ในมุ้งพอบินออกมาในมุ้งปุ๊บก็เป็นแมลงวันลายตัวสีดำๆนะ black soldier fly แล้วก็ต้องอทำ อาหารนะทำ อะไรอ่ะที่วางไข่ใช้ไม้ใช้กระดาษใช้อะไรตามที่เคยได้รีวิวใน YouTube นะครับในในช่องนะเราก็ไปดูว่าเราทำยังไงถึงเวลามันก็จะออกไข่มานะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะเอาไข่ไปก็ ก็ใช้ไข่ใครที่เริ่มจากระยะ ก่อนดักแด้ก็เริ่มจากก่อนดักแด้ถ้าใครไม่อยากเลี้ยงก็ให้ไก่ไปเลยครับซื้อไปเนี่ยเหลือเฟือเลยห้าสิบบาทเนี่ยไก่กินได้เป็น น่าจะ ไก่กินน่ายี่สิบสามสิบตัวน่าจะได้นะ เนี่ยขนาดเนี้ย สบายอ้าวไฟมาแล้วครับนี่เห็นไหมครับ รีวิวให้ให้ดู นะครับรีวิวให้ดูว่า อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวยกนี้ให้ผมดูหนะครับยกให้ให้ให้ ให้ทุกท่านดูหนะครับว่าหนึ่งกิโลเป็นไงครับตรงนี้ครับอ่าตรงนี้อ่าเนี่ยหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลเนี่ยชัดๆเลยประมาณนี้อย่าให้หกนะครับยกขึ้นมาหน่อยตั้งหน่อย เนี่ยหนึ่งกิโลนี่คือนี้เลย ถูกก็แพงครับเนี่ยห้าสิบบาทเนี่ยค่าส่งมันเกือบร้อยแล้วอะ เนาะถูกนะ
ถูกค่ะ
ถูกมากลองลองเลี้ยงดูคนเลี้ยงเนี่ยไม่กล้าขายเลยยี่สิบบาทไอ้ห้าสิบบาทนะแต่เราอ่ะกล้าขายนะเพราะว่าเราไม่เอากำไรใช่ไหม เราแบ่งปัน ค่าส่งมันมีอะไรบ้างนะมีค่าส่งในหกสิบนะ
ครับและ
ที่เห็นเนี่ยหกสิบ
กล่อง
กล่องอีกสิบหรือเท่าไหร่
กล่องใบละยี่สิบ
กล่องใบละยี่สิบหกสิบแปดสิบแล้ว แล้วก็ค่าฟองน้ำกับค่าเน็ตอีก สิบบาท
ครับ
เก้าสิบ เออตีซะร้อยหนึ่งเอา วันนี้เราขายร้อยห้าสิบเพราะนั้นเนี่ยห้าสิบบาทคือตัวนี้ถูกไหมครับเนี่ยคือตรงเนี้ย
ใช่ครับ
อ่าเนี่ยก็ก็ถือว่าถูกนะถูกมากนะ บางคนคิดว่าอาจจะเอ้ยร้อยห้าสิบคือร้อยห้าสิบต่างถ้าอย่างนั้นนะ ถ้าอยากซื้อห้าสิบบาทหกสิบบาททำไมครับมารับเองถูกไหมมารับเองเราไม่ต้องจัดส่งให้ใครจะเอาไปส่งเอาไปอบแห้งส่งต่างประเทศหรือเอาอะไรก็มารับเองเลยนะก็สายคอนแทคกันไปเลย โอเคเพราะนั้น หนึ่งกิโลเป็นอย่างนี้นะวางไว้อันนี้เราเรา เราพูดถึงระยะก่อนดักแด้เนาะก่อนดักแด้แล้วเดี๋ยวเราจะจะไลฟ์สดนิดนึงเป็น Facebook ไอ้นี้เนี่ยเราจะไปลง YouTube นะ หลายๆคนก็อาจจะ ดูว่าไอ้ไอ้หนอน หนอนที่ซื้อไปเนี่ยหนึ่งกิโลมันได้แค่ไหนได้มากน้อยแค่ไหนตัวเป็นหรือตัวตายสรุปแล้วเราส่งหนอนเป็นหรือหนอนตายครับ
นอนเป็น
เป็น
ส่งหนอนเป็นนะเราส่งหนอนเป็นให้นะไม่ได้แช่แข็งแล้วก็ไม่ได้แห้งนะ
ค่ะ เป็น
ไปแบบดิ้นดิ้นอย่างนี้เลยใช่ไหมไปแบบไต่ออกจากกล่องเลยนะ เออไปบอกไปแบบเมื่อวานนี้เป็นไงขนส่งนะ บอกว่าน้อง เป็นไงทรงยศ
นอน
แพ็คให้ดีหน่อยครับ
แพ็คให้ดีหน่อยค่ะเดี๋ยวโดนปรับอ่าหนอนออกมาเต็มกล่องเลยอ่าแล้วก็ต้องต้องอย่างนี้แหละ
โอเค
โอเคครับเดี๋ยวก็พบกันนะครับสวัสดีครับ
นี่นี่ นี่